ไปกันต่อนะคะพี่น้อง เมื่อกี้มี สายเข้ามา เราก็เลยต้องมาเริ่มใหม่ เริ่มเมื่อไหร่ก็ไม่สาย ไปกัน โอ้โห มะขาม โอ้โห ดอกเต็มต้นเลย โอ้โห มะขามอ่อน มะขามอ่อน น้ำพริกมะขามนะคะเนี่ย ยอดมะขาม โอ้โห ดูดอกสิคะ ย้อนแสง ย้อนแสง โอ้โห เหลืองอร่าม งาม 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 โอเค น้ำนองเลยนะคะ ฝนตกนี่เยอะมาก สนามหญ้าเขียวชอุ่ม น่าจะประมาณสิ้นเดือนนะคะ สวน สาธารณะแห่ง หนึ่งที่ไม่ไกลจาก แหล่งนี้นะคะ จะเป็น สวนที่ กว้างใหญ่บรรยากาศดี ดอกไม้เยอะแยะมากมาย ดี ขอตัวไปเดินจริงจังสัก1 ชั่วโมงนะคะ แค่นี้ก่อน บ๊ายบาย